สวัสดีค่ะ ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ดูแลตลอดได้ทำงานอะไรไหมคะ พาไม่ได้ไปทำงานอะไรที่ไหน พาดูแลแม่อย่างเดียวแล้วก็มีขายของออนไลน์
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน
ที่สามารถพอจะทำได้ ส่วนงานนอกบ้านไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้
ที่จะมีเธอ
เพราะว่า
เหลืออีกกี่ลม
เราอยู่กันแค่ 2 คน
หายใจ
ส่วนลูกของพาคนโตเขาก็มีครอบครัว
ที่จะได้เจอ กับความสดใส
เขาก็ต้องทำงาน เขาจะมาได้ก็เฉพาะวันอาทิตย์ หรือบางอาทิตย์เขาไม่ว่างเขาก็ไม่ได้มา ส่วนลูกของพาอีกคนก็บวชอยู่ ปีนี้ก็น่าจะเป็นพรรษาที่4แล้ว
ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็น
แล้วอาการอย่างแม่คือไม่สามารถที่จะทิ้งห่างได้เลย
ไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป
ต้องคอยดูตลอดเวลา เพราะแม่ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย ต้องคอยสังเกตอาการ
ต่อจากนี
ต้องคอยดูทุกอย่าง
้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ
จริงๆแล้วอ่ะ พาก็ไม่รู้หรอกนะว่า
เก็บเอาวัน
พาจะมีกำลังดูแลแม่ได้อีกนานแค่ไหน
เวลา แต่ละหยดหยาดไว้
เพราะพาเองก็ค่อนข้างที่จะเพลีย
ข้างใน จากวันนี้
อาจจะเป็นเพราะ โรคประจำตัวที่เป็นอยู่ด้วย
คนคนนี้
แล้วก็เรื่องจากการอด
จะรักเธอสุดหัวใจ
หลับอดนอนต่อเนื่อง นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงที่จะต้องคอยดูแล
และจะย้ำ ซ้ำๆจากวันนี้จนถึง
แต่มันก็เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องทำเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงสุดท้าย
วันไกล ว่ารักเธอ
ที่เราสามารถ จะตอบแทน
เสียไปมากมา
แล้วก็จะดูแลเขาได้
ย กับเวลา
แต่แม่ก็คงเหนื่อยไม่น้อย
ที่มันเลยผ่าน
ที่ดูแลลูกมาเลี้ยงลูกมาลูกตั้งหลายคน
เสียดายที่วันเมื่อวาน
แล้วทำไมล่ะ ลูกจะตอบแทนคุณแม่ไม่ได้ในช่วงของวาระสุดท้ายของแม่
ที่ทำให้เธอ มันยังน้อยไป
ในช่วงเวลาเนี้ย พาก็คงใช้เวลาให้เต็มที่
เวลาที่เหลื
ทำให้ดีที่สุด
อ ทุกนาท
เท่าที่จะทำได้
ี
ทำให้ดีที่สุด
จากวันนี้จนวัน
ตามความสามารถที่มีอยู่
สุดท้าย ฉันจะเฝ้าทำทุกทาง
จนถึงวาระสุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่า วาระสุดท้ายของใครจะถึงก่อนกัน
ทุ่มเท ให้สุด หัวใจ
ไม่แน่
ต่อจากนี้
อาจจะเป็นพาก็ได้ ใครจะรู้
นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ทุกเวลา ทุกนาที
เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน
มีค่ามาก แต่ก็ไม่ท้อนะ
จากวันนี้
ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
คนคนนี้
แต่อาจจะมีอาการเพลียบ้างเพราะว่านอนไม่พอนั่นเอง
จะรักเธอสุดหัวใจ
พาตื่นตั้งแต่ตีสี่ กว่าจะได้นอนในแต่ละวันก็ 5 ทุ่ม
และจะย้ำ ซ้ำๆ
กลางวันก็อาจจะมีแอบงีบได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร
จากวันนี้จนถึง วันไกล
ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ
ว่ารักเธอ
ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ